สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้พูดถึงการเรียนภาษาที่นอกเหนือจากภาษาไทยหลักสูตรทั่วไปกันไปแล้วนะคะ นี่ก่อนที่จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะคะคุณผู้ชม ทางกศนค่ะ เขาได้เปิดอบรมหลักสูตรนะคะ การสอนภาษานะคะ ภาษาพื้นบ้าน แล้วก็ภาษาที่ใช้ทางราชการทั่วไปเลย
สัปดาห์นี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะหรือว่าอีสานนั่นเองไปดูว่าเขาเรียนเขาสอนกันยังไง
ค่ะ
แต่จะเป็นจังหวัดอะไรนั้นไปดูกันค่ะ
ช่วง Happy Learning
วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาสู่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมา เราได้มีโอกาสมาร่วมพิธีเปิดศูนย์การศึกษาอาเซียน ของจังหวัดอุบลราชธานีกันค่ะ ที่ศูนย์แห่งนี้เปิดการเรียนการสอนทั้งหมด 3 ภาษาด้วยกัน
ตอนนี้มีเปิดสอนอยู่ 3 ภาษาครับ มีอังกฤษ มีจีน แล้วก็เวียดนาม มันเป็นนโยบายของรัฐบาลที่จะเพิ่มศักยภาพของ สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะฮะ ก็ให้กระทรวงศึกษาเนี่ยโดยกศนเนี่ย จัดสอนภาษาอาเซียนขึ้นมา อุบลเราก็เลือกเอาภาษาที่เราเป็นชายแดนที่ติดกับประเทศ เราติดกับประเทศเวียดนามกับ ลาว เราก็เลยเลือกเวียดนามกับลาว แต่ว่าอังกฤษกับจีนเนี่ย มันเป็นสิ่งที่จะต้องดำเนินการอยู่แล้ว
ที่ศูนย์อาเซียนศึกษาจังหวัดอุบลราชธานี ถือเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ให้ความสำคัญกับประชาชนในพื้นที่ทุกกลุ่มทุกวัยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ที่มีความสนใจในด้านภาษา ก็สามารถมาศึกษาที่ศูนย์แห่งนี้ได้ค่ะ
เป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของจังหวัดอุบลค่ะ ได้รับ การสนทนาภาษาเพิ่มมากขึ้นนะคะ
不是ฉีอ๋อ刚刚说ฉีเมื่อกี้ออกเสียงว่าอะไรคะ ฉี
มาเรียนเพิ่มเติมอะค่ะแบบหาความรู้เพิ่มเติมอย่างเงี้ยก็ที่โรงเรียนส่วนมากเขาจะสอนทำแบบฝึกหัดแต่ก็ไม่ค่อยได้สื่อสารเท่าไหร่มาเรียนที่นี่ก็ส่วนมากเขาจะสอนแบบสื่อสารนะคะอยากหนูก็อยากสื่ออยากคุยกับเขารู้เรื่องสื่อสารอย่างนี้แล้วอีกอย่างก็อยากไปเรียนต่อที่ประเทศจีนด้วยอะค่ะก็แบบว่าจะสอบชิงทุนไปก็เลยมาหาความรู้เพิ่มเติมอะค่ะ
และนี่ถือเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ให้ความสำคัญสำหรับคนท้องที่ทุกเพศทุกวัยในเรื่องของการศึกษา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการศึกษาทางด้านภาษา เพื่อตอบรับความพร้อมในการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ในปีพุทธศักราช 2558 ของประเทศไทยค่ะ
สนับสนุนโดยสำนักงานกศน กศนคือการศึกษาตลอดชีวิต